สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 141 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 141 วันนี้ก็คือ ความฟินของไบรท์วินในบทสัมภาษณ์ยังไม่จบ มาขยี้ความฟินกันต่อใน part ที่ 2 เลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนคลิปที่แล้วพี่ชมขยี้บทสัมภาษณ์ของไบรท์วินในนิตยสารญี่ปุ่นไปแล้วใช่ไหมคะ แต่อยากจะบอกว่าบทสัมภาษณ์มันยังไม่จบค่ะทุกคน คือคนที่แปลเขาแปลเพิ่มเติมมาอีกค่ะ งั้นเราไปฟินกันต่อกับบทสัมภาษณ์ที่เหลือกันเลยนะคะ ค่ะ เขาถามน้องทั้งคู่ต่อว่า ซีนใหม่ในหนังเป็นยังไง ไบรท์ตอบว่าในหนังคุณจะได้รู้ว่าสารวัตรกับทายที่เป็นผู้ใหญ่แล้วทำอะไรอยู่ และกำลังไปที่ไหน ตัวผมเองดีใจมากที่ได้แสดงครับ น่าจะมีซีนดีๆจากการเป็นหนังเยอะเลย ผมชอบไคลแม็กซ์ตอนใกล้จะจบกับซีนคอนเสิร์ตครับ คิดว่าทุกคนน่าจะตกใจกับการกระทำของสารวัตรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนครับ น้องวินตอบว่าตอนถ่ายทำผมเห็นซีนน่ารักน่ารักหลายซีนเลยครับ เวลาทุกคนดูก็อยากให้ลองหาดูกันแล้วก็มาบอกกันด้วยนะครับ ชักตื่นเต้นและอยากดูหนังไวๆซะแล้วสิคะ เพราะไบรท์บอกว่าจะได้เห็นสารวัตรกับทายที่เป็นผู้ใหญ่แล้วทำอะไรอยู่ วัดทายทำอะไรอีแม่ไม่รู้หรอกนะ แต่พอได้ยินแบบเนี้ย ตอนเนี้ยจิตอีแม่เตลิดเปิดเปิงมากๆ เพราะคนที่เป็นผู้ใหญ่เขาก็ต้องทำอะไรที่เด็กๆเขาไม่ทำกันแน่ๆ โอ้ยแค่คิดก็เขินแล้วล่ะค่ะทุกคน ค่ะ และยิ่งลูกบอกว่าไคลแม็กซ์ตอนใกล้จะจบ ทุกคนน่าจะตกใจกับการกระทำของสารวัตรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน โอ้ยฟังแบบนี้แล้วยิ่งตื่นเต้นหนักเลยทีเนี้ย วัดทำอะไรกันแน่นะ ที่พวกเรายังไม่เคยเห็นน่ะ ถอดเสื้อก็มีแล้ว จูบกันก็มีแล้ว ง้อขอคืนดีกับทายด้วยการแต่งเพลงให้ร้องเพลงให้ก็มีแล้ว แล้วมันยังมีอะไรที่สารวัตรยังไม่เคยทำและเราไม่เคยเห็นอีกนะ โอ้ยคิดไม่ออกอ่ะ ทุกคนช่วยพี่ชมคิดทีนะคะ ตายตายตาย อยากให้หนังมาฉายมันสักพรุ่งนี้เลยจริงๆ จะได้รู้กันสักทีว่าซีนที่ลูกให้สัมภาษณ์ไว้มันคือซีนไหนกันแน่ค่ะ และอีกคำถามก็คือ ตรงไหนของตัวละครที่เราแสดงที่รู้สึกชอบมาก ไบรท์บอกว่าสารวัตรเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคนอื่นก่อนตัวเอง แม้จะพูดน้อยแต่เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นเป็นอย่างดีครับ การกระทำของเขาอาจจะเข้าใจยากหน่อยเหมือนทำแบบไม่คิด แต่จริงๆแล้วคือคิดมาเยอะแล้วก่อนจะทำนะครับ น้องวินตอบว่ามันรู้สึกได้ชัดอยู่นะ ผมชอบสารวัตรตรงที่เขาคอยดูแลเอาใจใส่ทาย มองจากมุมของทายก็เหมือนกัน คือสารวัตรเป็นคนเงียบๆ แต่กับคนที่เขารัก คนที่เขาให้ความสำคัญ เขาเอาใจใส่มากๆเลยครับ และคงเพราะได้เห็นการกระทำเหล่านี้ ทายก็เลยชอบสารวัตรครับ ผมชอบทายตรงที่เขาเป็นคนตรงไปตรงมาไม่โกหกความรู้สึกตัวเองครับ ไบรท์บอกว่าจุดนั้นมันดีมากเลยเนอะสารวัตรก็คงจะชอบความซื่อตรงนั้นด้วย แล้วก็ความอ่อนไหวและความละเอียดด้วยครับ จ้า ฟังไปฟังมา นี่พูดถึงวัดไทยหรือไบรท์วินเอาดีๆ เพราะที่บอกว่าสารวัตรพูดน้อยแต่เข้าใจคนอื่นเป็นอย่างดี และบางอย่างที่ทำเหมือนจะไม่ได้คิดแต่จริงๆคือคิดมาเยอะแล้ว เนี่ยฟังยังไงก็ไบรท์ชัดๆ แล้วที่น้องวินพูดถึงสารวัตรคือสารวัตรเป็นคนเงียบๆ แต่กับคนที่เขารักเขาจะให้ความสำคัญและเอาใจใส่อย่างดี นี่ก็ไบรท์อีกเหมือนกัน แล้วน้องวินก็บอกว่าชอบสารวัตรที่เขาคอยดูแลเอาใจใส่ วินลูก นี่หนูบอกว่าชอบสารวัตรหรือว่าชอบพี่ไบรท์กันแน่เอาดีๆ เพราะสิ่งที่หนูพูดมาทั้งหมดมันคือคนคนเดียวกันเลยนะ ฟังยังไงยังไงก็คือคนพี่ชัดๆ ถ้าน้องชอบในสิ่งที่วัดเป็น งั้นมันก็คงไม่ยากที่น้องจะชอบพี่ เพราะเจ้าคนพี่กับสารวัตรก็ไม่ได้ต่างกันเลยแม้แต่นิดเดียว จริงไหมคะทุกคน ค่ะ อีกคำถามก็คือ การแสดงเป็นสารวัตรกับไทยเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ไบรท์ตอบว่าน้องเขาแสดงดีขึ้นกว่าตอนแรกๆมากครับ ก่อนหน้านี้เป็นการแสดงครั้งแรก เขาก็เลยมีความกังวลบ้าง แต่ตอนนี้ไหลลื่นขึ้นแล้ว เป็นธรรมชาติแล้วครับ น้องวินบอกว่าขอบคุณครับ แรกๆกังวลจริงๆ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นครับ เพราะมันทำให้การแสดงไม่ดีนะ ส่วนพี่ไบรท์เขามีทั้งประสบการณ์ทั้งทำมานานแล้วบอกแค่ detail เล็กๆน้อยๆ เขาก็ใส่อารมณ์แสดงได้เลยอะครับ ถ่ายทำหนังครั้งนี้ผมคิดว่าพี่ไบรท์ได้ทำให้ตัวละครสารวัตรสมบูรณ์แบบขึ้นไปอีก พี่ไบรท์เป็นสารวัตรที่สมบูรณ์แบบครับ จ้า ยังไงก็ยังชมกันไปมาไม่ขาดปากเลยจริงๆ คือสองคนเนี้ยเขาเข้าใจเพิ่มพลังให้กันและกันนะคะ เพราะการชื่นชมอีกฝ่ายในสิ่งที่เขาทำดี มันจะทำให้เขารู้สึกมีพลัง มีกำลังใจที่จะทำสิ่งนั้นให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ สองคนเนี้ยเขาเป็น partner ที่ดีต่อกันจริงๆ ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ และอีกคำถามก็คือ 1 ปีที่ผ่านมานี้ความสัมพันธ์ของสองคนดีขึ้นยังไงบ้าง ไบรท์ตอบว่าพวกเรารู้จักกันดีมากจริงๆครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดอะไรมาก ก็ทำงานได้ดีครับ อยู่ด้วยกันก็อุ่นใจสบายใจครับ จะออกไปเที่ยวด้วยกันสองคนก็ได้ คือมันแบบเข้ากันได้ดีมากอะครับ น้องวินบอกว่าใช่ๆ ผมเจอพี่ไบรท์แต่ละครั้งก็ทำให้รู้จักเขามากขึ้น สนิทกันมากขึ้น ไม่เฉพาะโปรเจกต์คู่กัน แต่อีเวนต์ต่างๆ ทำให้เราเจอหน้ากันแทบทุกวัน ทำงานด้วยกัน งานผมตอนนี้แทบทั้งหมด ก็ทำกับเขา มันเลยง่าย แล้วก็สนุกทุกวันเลยด้วย น่าขอบคุณจริงๆครับ จ้า รู้จักกันดี มีกันและกันอยู่ตลอด ไปไหนมาไหนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นงานหรือไปเที่ยวแบบส่วนตัว คนน้องบอกว่างานแทบทั้งหมดทำกับพี่เขาหมดเลย มันทำให้สนุกทุกวัน ถึงว่าช่วงนี้ทั้งคู่ดูมีความสุขจนปิดไม่มิดเลยจริงๆ ก็ได้อยู่ด้วยกันทุกวัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน มีกันและกันอยู่ทุกช่วงเวลา ไม่มีคำว่าเหงา มีแต่คำว่าเราเท่านั้น โอ้ย ฟังแล้วคนโสดอย่างเราอยากลงไปชักดิ้นชักงอเพราะความอิจฉาจริงๆค่ะทุกคน ค่ะ และอีกคำถามก็คือ ในหนังสารวัตรกับทายโตขึ้นยังไงเป็นคู่แบบไหน ไบรท์ตอบว่าเขาสองคนมีค่านิยมในแบบของตัวเอง เวลาอยู่ด้วยกันคือมีความสุขมากครับ เขาเข้าใจกันและกัน เวลามีปัญหาอะไรถ้าเป็นสองคนนี้ ผมว่าเขาต้องผ่านมันไปได้ครับ เพราะงั้นจากนี้เขาก็คงอยู่ด้วยกันตลอดไปละครับ น้องวินตอบว่าอีก10ปีไม่รู้อนาคตพวกเขาจะเป็นยังไง แต่เขารักกันและอยากอยู่ด้วยกันจากใจจริง เขาอาจจะรับเด็กมาเลี้ยงก็ได้นะครับ อาจจะนะ พอน้องพูดจบน้องก็หัวเราะ แล้วไบรท์บอกว่าผมก็ว่างั้นนะ รับเด็กมาเลี้ยง เลี้ยงเป็นลูกตัวเอง ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ แล้วก็หวังว่าหน้าที่การงานจะดีขึ้น มีสถานภาพทางการเงินมั่นคงนะครับ โอ้ยตายตายตาย นี่เขาทั้งคู่คิดแทนวัดไทยในอีก10ปีข้างหน้า หรือคิดแทนตัวเองกันแน่คะเนี่ย คือตอนแสดงก็อิมพรไวส์กันมาตั้งหลายซีน คือการนอกบทเนี่ยมันคือการเล่นเป็นตัวเองเลยนะคะ เพราะคิดเองแล้วก็เล่นมันออกมาตามที่ตัวเองคิด แล้วการคิดแทนตัวละครในอีก10ปีข้างหน้าที่ไม่ได้มีอยู่ในบทเนี่ย มันคือความคิดในหัวของพวกเขาที่อยากจะทำร่วมกันในอนาคตแน่ๆ คือเหมือนเขาวางแผนอนาคตผ่านคำตอบของวัดไทยกันเลยนะทุกคน ตายตายตายอยู่ไม่ได้ของจริงเลยล่ะค่ะงานเนี้ย เขามีแผนในอนาคตร่วมกันแล้วแน่ๆ ลูกเราจะมีครอบครัวที่อบอุ่น จะมีหลานให้พวกเราได้อุ้มในอีก10ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นรอต่อไปยาวๆ รออุ้มหลานกันนะคะทุกคน อย่าเพิ่งหายไปไหนกันนะคะ โอ้ยบอกแล้วว่าสามต่างประเทศนี่มันดีจริงๆ คือฟังมาทั้งหมดไม่เหมือนเขาพูดถึงตัวละครเลยนะทุกคน มันเหมือนเขามานั่งพูดถึงชีวิตของพวกเขาเอง และพูดถึงแพลนในอนาคต คือมันเหมือนเป็นการสัมภาษณ์คู่แต่งงานใหม่ ถึงชีวิตที่ผ่านมาก่อนจะมารักกัน และพูดถึงแพลนในอนาคตว่าหลังจากแต่งงานแล้วจะทำอะไรร่วมกัน จะมีลูกกันกี่คน โอ้ยตายตายตาย ทำไมสามรอบนี้อ่านไปแล้วมันถึงรู้สึกเขินจนหน้าร้อนเผาๆแบบนี้ล่ะคะคุณขา คือยิ่งนานวันพวกเขายิ่งทำให้เราชิปหนักขึ้นเรื่อยๆ คือมีคู่ชิปที่ไหนอะซีรีส์ก็จบไปนานแล้ว แต่คนยังชิปไม่เลิก ชิปหนักขึ้นเรื่อยๆ แถมไม่ขายจิ้นอีก นานๆจะมีโมเมนต์โผล่มาให้เราได้หวีดกันสักที แต่พวกเราก็ไม่เคยชิปลดน้อยลงเลย เพราะอะไรน่ะเหรอคะ เพราะเราไม่ได้ชิปคู่จิ้นธรรมดานะสิคะ แต่ที่เราชิปอยู่คือชิปคู่จิ้นที่รอวันเปิดตัวเป็นคู่จริงนะสิคะทุกคน ค่ะ วันนี้พี่ชมฟินมาก ฟินจนหน้ามืดตาลายแล้วล่ะค่ะทุกคน ขอตัวไปชงยาลมยาหอมทานก่อนนะคะ เพราะรู้สึกเหมือนกำลังจะเป็นลมเลยล่ะค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ